สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เรานะคะวันนี้เรามาเจอกันนะคะ เป็นรายการใหม่นะคะของ Sam Inter Preschool เรานะคะ ก็จะมา เอ่อ <coughs> เขาเรียกว่าเป็นรายการที่เราจะเมาท์มอยนะคะ <laughs> เกี่ยวกับ เอ่อ สิ่งที่ลูกๆเราได้ อ่า ทำกิจกรรมในโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือจะเป็น เอ่อ รายการนะคะ พูดคุยกันนะคะ ผ่านที่ชื่อว่า อ่า Happy Friday นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวัน เอ่อ ที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้ที่ผ่านมาในหนึ่งวีคของลูกของเรานะคะ อันนี้ก็แอบเมาส์ แอบ เอ่อ ดูพฤติกรรมนะคะ แล้วเราก็มาดูซิว่าเด็กๆของเรานะคะ ลูกของเราเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะคะ ก็คงจะเป็นหลายๆครอบครัวตอนนี้ก็ เอ่อ อาจจะทำกับข้าวแล้วก็ฟังพี่แหม่มเมาส์เรื่อง เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับกิจกรรมลูกให้ฟังนะคะ เอ่อ ใน ในหนึ่งวีคนะคะ เราเรียกว่าวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นวันที่ เรียกว่าต้องเริ่มเผาหัวเด็กในเรื่องของการสร้างอารมณ์เนาะ เพราะว่าเอ่อกิจกรรม เอ่อ การสร้างอารมณ์เนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่าด้วย ด้วยวัยของเขา เขายังมีอารมณ์ที่อ่อนไหวเนาะ อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์นะ ไปเที่ยวสนุกสนานกับครอบครัว เอ๊ะ ทำไมฉันต้องเข้ามาอยู่โหมด ที่ต้องมาอยู่ เอ่อ กิจกรรมแล้วยังทำตามใจตัวเองไม่ได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เป็นการบิ้วอารมณ์นะคะ ให้ ให้เด็กๆได้มีความสุขแล้วก็อยากจะมาเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำกิจกรรมทูทีชาเป็นเพลงที่เขาเด็กๆร้องขอแล้วก็ชอบนะคะ ส่วนกิจกรรมถัดมานะคะ ก็จะเป็นการกิจกรรมที่เราหา อ่า สิ่งรอบตัวแล้วก็สร้างให้เกิดการ เอ่อ เล่นนะคะ เล่นอย่างมีคุณภาพนะคะ อาจจะสร้างสรรค์ในเรื่องของการเอาฟองสบู่มาทำเป็นกิจกรรมนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็จะมีเรื่องของการ เรียนรู้นะคะ เรื่อง เรื่อง อ่า การใช้สบู่เราก็ใช้สบู่ที่มันมี มีเรื่องของความเซฟตี้นะคะ เราก็เรื่อง เรื่องของการแสบตา เรื่องของระคายผิวนะคะ อาจจะใช้สบู่อ่อนๆเกี่ยวกับครีมอาบน้ำเบบี้ที่เราใช้ให้กับลูกเราทุกวันนะคะ คุณแม่ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวได้เลยในกิจกรรมนี้นะคะ เอ่อ ทำให้เด็กๆเกิดความออกแบบของเล่นตัวเองได้นะคะ พ่อแม่เป็นตัวช่วยเสริมหรือเอาไปทำกับเพื่อนข้างบ้านนะคะ หรือว่าเด็กๆข้างบ้านถ้ามีเราก็เอ้ยมาชวนกันเล่นไม่ต้องเสีย เอ่อ เสียเงินลงทุนอะไรเยอะแยะนะคะ เอาครีมอาบน้ำที่คุณแม่ เอ่อ แต่ระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเล่นซะหมดขวด อันนี้คุณแม่ก็จะเปลืองหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าของที่มีอาจจะไปหา หามาทำกิจกรรมแล้ว เอ่อ เอ๊ะทำไมแชมพูที่บ้านหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าแล้วก็ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ที่ที่สำหรับเด็กๆที่เรียนนะคะก็จะเป็นการเรื่องของการผสมสีนะคะเราก็ใช้สีผสมอาหารให้เด็กดูว่าแต่ละสีเขาเรียกสีอะไรมันก็เป็นการเรียนรู้ทั้งสีแล้วก็ทั้งการแยก การที่ เรามีอย่างคลาสซีนะคะคลาสซีเขาก็จะเรียนเรื่องการสื่อสารค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าเนื่องจากเขาเรียนอยู่แซมเตอร์นะคะมาได้ค่อนข้างหลักหลายปีละเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออ เขาอยากใช้ภาษานะคะพออยู่คลาสเนี้ยก็จะมีความอยากที่จะใช้ภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็นการเรียนรู้ผ่าน การเล่านิทานการเล่าเรื่องราวนะคะไม่ใช่แค่นิทานแล้วก็สอนให้เขาออกแบบ ที่จะใช้คำพูดตัวเอง ในการต่อประโยคเองนะคะก็จะเริ่มมีประโยคแปลกๆเข้ามานะคะอย่าง เราพาไปทำกิจกรรมเขาไปเห็นว่านหางจระเข้ เขาอาจจะยังงงว่ามันใช้ศัพท์อะไรเขาบอก teacher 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 ถามว่าอันเนี้ยมันคือต้นอะไรใช่ไหมคะเขาก็เขาก็ตอบมาว่า crocodile tail <laughs> อันนี้คือว่านหางจระเข้อันนี้มันเป็นการออกแบบความคิดนะคะคำศัพท์ใหม่ๆได้ด้วยตัวเด็กเองนะคะแล้วก็ก็ช่วยเรื่องของความสร้างสรรค์การการใช้ภาษานะคะถึงจะถูกจะผิดแต่เด็กเนี่ย เราไม่ต้องไป worry เขานะคะเขาก็จะผ่านการซึมซับผ่านการเล่นผ่านการเรียนรู้ของเขาทุกวันนะคะ แล้วก็ ถัดมานะคะก็คือกิจกรรมนะคะกิจกรรมผ่านมาก็คือเป็นวันหยุด ช่วงหยุดยาวนะคะก็เป็นการ เป็นวันที่วันเกิดของรอสิบเรานะคะเราก็ให้เด็กๆนะคะไป ช่วยบำเพ็ญประโยชน์นะคะให้กับ ทำตัวทำตัว บำเพ็ญประโยชน์เป็นนะคะก็คืออุ๊ยเก็บขยะได้แล้วก็เล็กๆน้อยๆนะคะให้เขาเรียนรู้ที่จะ เป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่จะช่วยให้พื้นที่มันสะอาดนะคะแล้วก็ เก็บของที่ไม่ ไม่ใช้นะคะทิ้งอะไรอย่างนี้หรือว่าขยะที่มันเกะกะและเกะละกะเขาก็สามารถจะช่วยเราเก็บอันนี้ก็ไปต่อยอดใช้กับครอบครัวได้อยู่แล้วนะคะถ้าเด็กเขามีระเบียบมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็รู้จักช่วยเหลือในการเก็บของเป็นที่เป็นทางที่บ้านของคุณแม่นะคะเขาก็สามารถเอาการเรียนรู้ที่ที่โรงเรียนไปสู่ที่บ้านนะคะอันนี้ก็เป็นการ ทำให้เด็กมีความรับผิดชอบนะคะ วันที่เราเสริมสร้าง Sport Day นะคะ ก็คือวันที่เสริมสร้างความแข็งแรงนะคะ เด็กๆนะคะในวัยของเขาก็จะเจ็บป่วยบ่อยเนาะ ยิ่งช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเงี้ยค่ะ การที่ทำให้ร่างกายเขาได้รับลมบ้างนะคะ อยู่ในอากาศที่มันมีแสงแดด มีเขาเรียกว่ามันได้ทั้งอารมณ์ได้ทั้งธรรมชาติช่วยนะคะ ก็ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบลดการเจ็บป่วยนะคะ น้อยลงนะคะ จะเห็นได้ว่าเออถ้าเราสร้างสมองอารมณ์ให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ร่างกายก็จะมีภูมิต้านทานนะคะ ด้วย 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 ด้วยอากาศ ด้วยองค์สภาพแวดล้อมต่างๆ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยไม่เจ็บป่วยบ่อยนะคะ แต่ด้วยความเป็นเด็กของเขา เขาจะรับเชื้อได้เร็วนะคะ ก็เป็นขบวนการอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้ลูกๆเราคือการออกกำลังกายกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านก็อาจจะมีกิจกรรม สำหรับวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ให้ ให้ลูกๆเสริมสร้างไปด้วยนะคะ เอ่อ เด็กๆนะคะ เขาก็ มี มีจินตนาการ มีการเล่นนะคะ ในแต่ละช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ค่อนข้างได้ครบรสชาตินะคะ จะเห็นว่า เอ่อ พัฒนาการก็ จะให้เราเห็น เรื่องราวต่างๆนะคะ ตอนนี้เราจะบอกข่าวดีนิดนึงนะคะว่าทาง โรงเรียนแซมอินเตอร์ของเรานะคะ ก็จะเริ่มมี เอ่อเฟสในการก่อสร้างผู้ปกครองบางคน เอ๊ะ ถามพี่แหม่มทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จริงๆแล้วมันเป็นการช่วยเรื่องของการ เอ่อ รองรับนักเรียนในอนาคตนะคะ ที่ ที่ ที่มีการตอบรับเข้ามานะคะ ก็ ไว้ครั้งต่อไปก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่าเรามีอะไร แต่ว่าถ้าเกิดสนใจนะคะ ท้องอยู่นะคะ หรือว่ากำลังจะท้องคนที่สอง เอามาเลยค่ะ เอามาฝากกันไว้ก่อนนะคะ ลงชื่อไว้ก่อนได้เลยนะคะ รับรองว่า เรามาให้ฝรั่งเลี้ยงเนี่ย ยังไงก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่ยังไม่พูดได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นข้อที่เรียกว่าซึมซับจริงๆเนาะ แล้วก็ ถ้าเรา อยากให้ เรามาคุยกันนะคะ เราดูซิว่า ทุกวันศุกร์อะค่ะ เรา เราใช้คำว่า Happy Friday ใช่ไหมคะ เวลามันเหมาะสมไหม หรือว่ามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันด้วยก็จะดีมากนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับลูก เราถือว่าเราเป็นครอบครัวแซมอินเตอร์กันนะคะ เราสามารถที่จะคุยเรื่องลูก เรื่อง เรื่องพัฒนาการ เรื่องต่างๆ ที่สามารถจะเสนอแนะด้วยกันนะคะ แล้วก็เอามาพูดคุยถามตอบกันในครั้งต่อไปนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็คือสัปดาห์นี้เราต้อง อ่า บายบายกันไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็มาแอบเมาส์เด็กๆกันเหมือนเดิมนะคะ ว่าเขาได้ความสุขตามสโลแกนของเราว่า Safety Happy and good social skill นะคะ ก็คือมีความสุข มีความปลอดภัย แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักของสังคมในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับแฟนเพจของเราครั้งต่อไปอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>